ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแมกเนติกกับ Overload นะครับครับมาเริ่มกันที่ไฟเลี้ยงคอยล์นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับจะมี สอง ขั้ว ตรงนี้จะระบุว่าคอยล์ใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า contact ช่วยนะครับขั้วที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง นะครับเป็น เอ็น ซี ส่วนขั้ว สิบสาม สิบสี่ จะเป็น เอ็น โอ นะครับ หน้า contact หลักก็จะมีลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ แล้วก็ออกทีหนึ่ง ทีสอง ทีสาม แต่ตรงที่เราจะใช้ต่อก็คือตรงด้านล่าง overload ตรงนี้นะครับ อย่าต่อผิดนะครับ ส่วน overload ก็จะมีหน้า contact ช่วยนะครับ ก็คือขั้วที่ เก้า เจ็ด เก้า แปด นี่เป็น เอ็น ซี นะครับ และอีกคู่หนึ่งจะเป็น เอ็น โอ นะครับ ก็คือ เก้าห้า กับ เก้าหก ครับ ตัว Overload จะมี range ในการปรับกระแสอยู่นะครับ ว่าจะให้กระแสทิปเท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ไขควงหมุนให้ตรงกับกระแสที่เราต้องการให้ทิปนะครับ ปุ่มน้ำเงินเป็นปุ่ม reset เวลา overload trip นะครับ ถูกใจ pkm electric อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ด้วยครับ